พริกเด้อสัน
ฮะ
พริก
พริกอยู่พี่
นะครับ อาหารสิงโตครับ จุลอยเลือด นี้บรรยากาศธรรมชาติครับ มีปลาให้ดูด้วยครับ นี่เราล้างผักกัน ผักสดๆ นี่ครับ ผักสดๆ
เจริญลาบก้อยตัวเนี่ย
เจริญลาบก้อย
<laughs> โอ้
นี่
เพียใช่ปะ นี่บ่
นั่นแหละ หม่ำใส่ขี้บ่
บ่ บ่ อันนั้นมันผสมน้ำ
จาง
เจริญลาบก้อย
เจริญลาบก้อย
เอา นี่ของเขาเจ้าบ่เนี่ย
แม่น
ของเขาเจ้า
บ่ใช่ดอก มันคือดีๆ อยู่ซั่นล่ะ ผมบ่วะ
เข้าไป
เป็นลาบก้อย
เป็นลาบก้อยแซ่บๆ ครับ
เออ ไป โอ้ นี่
ยอดเลย
อยู่ไสนี่สัน บ่ค่อยเห็นเดียว
มันบิ๊กซี ร้านค้าที่เป็นโชห่วย ร้านขายของชำมันบ่ค่อยมี
อ๋อ ก็บ่เห็นว่ะ
เขาบ่ค่อยเอามาขาย มันสิเข้าแต่พวกบิ๊กซี
แม่นๆ
แม่น เป็นของหม่ำทุกหมก
บ่ค่อยเห็น แต่ว่ามันแซ่บอยู่
มันสิข้นกว่า
ผมว่าไอ้มันแซ่บอยู่
มันสิเหนียวกว่า มันสิขมกว่า
มันสิข้นๆ นะ
มันสิบ่ผสมหลาย มันซื้อหัวเชื้อมาจากต่างประเทศ
ครับ บรรยากาศข้างทางครับ
เพราะว่าตอนที่มันเป็นข้นๆ นะ เป็นเหนียวๆ
ข้างทาง
มันสิบ่ค่อยผสม
เป็นลาบก้อย
เชิญลาบก้อย
เสียเสือมาเขาไม่ขายเบรก
ได้เลยดิ
เออ เจริญลาบก้อย
ผ่านมาเนาะ เจริญลาบก้อย ซอยแซ่บ
เออ ปักหมุด
เดี๋ยวลองชิมครับก่อนผม
ตั้ม ซอย
ผมน้ำดีอยู่เลย ผ่านไหม
ผ่านครับ
อำลำไหม
อำลำเลย เนื้อตัวนี้ไม่เหมือนของเมื่อวานเนาะ
คนละร้าน
เนื้อดีๆ